ค่ะกราบสวัสดีค่ะทุกชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมานี่ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มานี่เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนค่ะ ค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันเห็นเฮือนเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นว่าคันฝันเห็นเฮือนยามใดเด็กเพิ่นกะ บ่พลาดค่ะท่านผู้ชมเข่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะมางวดนี้เพิ่นก็ฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นว่าได้เมื่อบ้านเมื่อเห็นเฮือนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของลุงอ้วนสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงอ้วนพร้อมๆกันค่ะ
กับสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงอ้วนเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้กลับ เมื่อบ้านเก่ายามพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะลุงอ้วนเนาะ
เออ คือยังเมื่อบ้าน
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงอ้วนเพิ่น
เออคือคือยังมาแต่เฮ็ดงานหมดละใส่ผู้สิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
มาเขาก็สิเฮ็ดห้องน้ำบ่ทันแล้วดอก เขาก็ เอาก็เลยว่าบ่ทัน คือนั่นแล้วแท้ว่าซั่นถ้าเอาเงินนำมึงอยู่ว่าซั่น ถ้าขอเงินนำมึงช่วยกันอยู่ว่าซั่น ห่วยว่าก็เลยกลับมาเฮือน กลับมาเฮือนบัดนี้ก็ คือยังบ่ทันได้ฮอดเฮือนดอกมันยังออกจากวงบ้านมันล่ะ
ค่ะ
วงเฮือน มา คือยังเด็กน้อยที่ปลดเอาบ่วงหนูเอาเบ็ดอยู่เทิงเหล่า ก็เลยบอกเขาว่า บอกพ่อเฒ่าเอิ้นเพิ่น เด็กน้อยลักเอาเบ็ดเอาบ่วงหนูไปแล้วเด้อว่า
อืม ค่ะ
เอาเบิ่งบอกเขาเอาเด้อว่าซั่น ก็บ่ปาก ก็มีแต่ย่างมาซองมึงแล้วก็แล้ว มาซองมึงแล้วก็แล้วก็
ค่ะ
คือยังเมื่อเฮือนเมื่อฮอดเฮือน เขาก็ ห้อยอยู่หัวล่ะ ก็บอกเขาอยู่ว่าใส่แล้วขึ้นมาไว้ของเก่าเด้อให้เพิ่นเด้อ เขาก็ว่าเอออยู่ ก็ไปคือยังกองยาสูบกองจุดวุ่นอยู่ ก็บอกเขา เทไว้ เอาเขาไปได้ห่มเขาก็เอาเขาได้เฮือนเนี่ย เอา
ลูก
เอาเขาได้เฮือนให้
โอ้ คือ
ลูกยางเนาะ
อืมลูก
อืม
ค่ะ
ยางค่ะ
เขาได้เฮือนให้ก็ เมียนไว้เขาก็นั่นก็มา จังว่า ขัดแม่นตีแค่เลขก็ที่เลข เลขที่บ้านละ
อืม ตัวใดคุณพ่อเลขที่บ้าน
สามแปด
สามแปด
เออ หนึ่งหมู่หนึ่ง
สามแปด หมู่ หนึ่ง
เออฝันจังซี่ยามใดเคยออกนี่ฝันเห็นเฮือนหลังนี่
อ้าว โอ้ ค่ะ
หลาย
คัน
โดนแล้วล่ะว่ากับฝันคือกัน
ค่ะ
ค่ะ
ฝันเห็นเฮือนหลังนี่
เคยออกแม่นบ่ลุง
เออ ตะโดนแล้วล่ะหลายปี
ค่ะจำไว้
ค่ะ
หลาย
เลย
เออ
ค่ะ
หลายปีแล้วล่ะ ว่าฝันเห็นจังซี่นี่โอ้มันออกเลขที่บ้านอีหลีตัวนี่ว่า
ค่ะ
แต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเมียเสียเบิดแล้วล่ะฝัน คือยังเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำใหม่
อืม ค่ะ
อืมเฮ็ดใส่เฮือนหลังใหญ่เบิดเฮ็ดใส่เฮือนหลัง นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม วันนี้กลับมาเฮือนคันอยู่เฮือนพุ่นบัดสองสองสามเลขที่บ้าน
อืม
สองสองสาม
เออ
ค่ะ
ขัดหลังนี่อันสามแปด
สามแปด
สามแปดนี่บ่ลุงเคยออก
เออ สามแปดนี่เคยออก
ค่ะ
ฝันเห็นยามใดออกยามนั้น
ค่ะ
เออฝันเห็นย่ำได้ออก้ย่ำนั่นดิ
โอ ค่ะ
แต่พัดมาอยู่พี่ฝันเห็นบ่ลุง
ฝันเทื่อเดียวนี่เลย
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นพ่อเราแม่เฒ่าก็ยังฝันเห็นทีเดียวนี่
ค่ะ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็เมียผู้เก่าเนาะ
เออ
บ้าน ส่ำว่าบ้านเมียเนาะ
บ้านเมีย
บ้านเมียผู้เก่าที่เคยอยู่เคยอาศัยเนาะคุณลุงเนาะ
เออ เออ เออ
ฝันเห็น ตอนที่ฝันเห็นพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านั้นเฮ็ดหยังอยู่คุณลุง
เพิ่นอยู่ในเฮือนอันนี้คือยังมาแต่เฮ็ดงาน
เมียเดะเห็นบ่
เมียก็อยู่ในเฮือนคือกัน
อยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นนั่นล่ะ
เออเพิ่นกำลังจ้างคนเฮ็ดห้องน้ำ
ค่ะ
บ่ทันแล้วดอกบ่เห็นคนเฮ็ดดอก
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นท่า เพิ่นท่าเอาเงินนำคุณลุงนี่ คุณลุงเอาให้เพิ่นอยู่บ่คะ
เออ บ่แล้ว
บ่ได้ให้
เออ
เพิ่นได้บอกบ่ว่าเพิ่นสิเอาจักบาท
บ่ มีแต่เพิ่นว่าจังซั่น
ก็บ่ได้บอก
เพิ่นหาเอาเงินนำมึงช่วยกันอยู่ว่าซั่น ห่วย ก็คือยังเจ้าของมาจากเฮ็ดงานสิงคโปร์
ค่ะ อายุพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่จำได้บ่คุณลุง
โอ้ยแล้วเท่านั้นแหล้ว
อายุเมียเดะค่ะ
อายุเมียเกิดศูนย์เก้า
เมียเกิด พ.ศ. ศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ
สองห้าศูนย์เก้า
เออ
เว้าง่ายง่ายคือในฝันนั่นคุณพ่อเห็นแต่
ห้าสิบแปดปี
ที่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเบิดแม่นบ่คุณพ่อ
เออเออ แม่น คือยังเบิดอยู่ในเฮือนนำกันล่ะ
อืม ค่ะ
จ้างเขาเฮ็ดห้องน้ำอยู่แต่คนเฮ็ดบ่เห็นดอกแต่เขาเพิ่นนี่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจ้างคนเฮ็ดห้องน้ำอยู่บ่ทันแล้วว่าซั่น
อื ม ค่ะ
ถ้าเอาเงินมึงช่วยกันอยู่ว่าซั่น
โอ
อื้
อืม
มค่ะ
ค่ะ ๆ
ได้ให้เพิ่นบ่ลุงเงิน
บ่บ่แล้ว
เพิ่นก็บ่ว่าเอาเงินมาเพิ่นก็บ่ว่าแม่นบ่
บ่มีแต่เพิ่นว่าจังซั่น
ค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นว่า จังซั่นล่ะก็ กลับสิกลับเมื่อเล็กน้อยปลดเอาเบ็ดอยู่เทิงเหล้า เทิงหม้องอันแต่กี้ห้องน้ำมันติดเหล้าเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมก็เลยไปหั่น ก็เลย เลี้ยวไปก็เห็นเขาเทปูนว่างหัวสวมแล้วล่ะแต่หิบ่ทันแล้ว
ค่ะ
แต่ย่างเข้าไปบ่ได้ปูนเปียกๆอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
บ้านเลขที่นี่สามแปดเนาะ
เออสามแปดหมู่หนึ่ง
ก็เคยออกแม่นบ่
ห่วยปีนั้นออกคักๆแล้วรถ
ค่ะก็
สามแปด
อืมค่ะ
จำมาเนาะ
เออ
ว่าถ้าฝันเห็นบ้านหลังนี้ก็โศกไงเนาะ
แม่นล้นแล้วฝันจังสิคิดว่าเลขที่บ้านนี่แม่นแล้วเด้อว่า
ค่ะ
ถ้าให้คุณลุงตีตัวเลขนอกเหนือจากบ้านเลขที่นี่ คุณลุงสิตีตัวใด
จักสิตีตัวใดตีบ่ออกเลย
เบ็ด เบ็ดกับกับคนตายลุงเคยเคยตีบ่เบ็ดเป็นหยัง
อืม บ่บ่เบ็ดเป็นเจ็ดอยู่
ค่ะ
ปีตะกี้
ค่ะเบ็ดเป็นเจ็ดเนาะ
เป็นเจ็ดเนาะ
อืม
แต่ว่าคนตายนี่สามคนเนาะ
เออทั้งเมียทั้งแม่เฒ่าพ่อเฒ่าพุ่นละ
ค่ะ หรือ
ที่เสีย
คนตายสามคน
ผู้หรือ
อืม
ผู้เฒ่านี่ก็เป็นเก่าได้ตายก็เป็นศูนย์ได้
บ่เสียชีวิตไปเบิดแล้ว
อืมเสีย
เนาะ
อืม
ชีวิตไปเบิดทุก
คันตีแบบ
เออแต่
คนเนาะ
ง่ายๆเลยผู้เฒ่าสามคนตายไปแล้วก็ศูนย์สามก็ได้เนาะคุณ
ฝันเห็นเบิด เออ
ค่ะ
พ่อเนาะ
เอา
เออ
เอาเป็นว่ากันสามตัวนี้ไว้เนาะคุณลุงเนาะ
เออ
เพราะว่าคนตายอยู่ในบ้าน
เออ
ศูนย์สามแปด ตายสามคน
เออ
เพราะว่าเพิ่นนั่งอยู่ในบ้านเบิดทุกคนแม่นบ่คุณลุง
อืมว่า
ในความฝันนั่น
ตีผู้เดียวว่าตีใส่หนึ่งสามแปดตีแล้วรถ
โอ
อืม ห้นึ่งสามแปด
อ่าหนึ่งสามแปดอ้าวเอา
เออเออ
ค่ะ
ตามคุณพ่อเนาะ
อืม
อืม
กันศูนย์
เพิ่นมักหนึ่งสามแปด
อืม
กันศูนย์สามแปดไว้นำเนาะ
ตัดหญ้าไปก็ยังคิดอยู่ดิ
โอ
ค่ะค่ะ
้
เออ
อืมค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คิดความฝันเจ้าของ
อื
ค่ะ
ม
ฝันแล้วก็คือ
ว่ากูสิตีมันต้องเอาใส่กันจังซี่บ่คือข้อย
ศูนย์สามแปด
ค่ะ
สิซื้อได้แท้เลขตัวนี้
ค่ะ
โอ้มักแห้งเนาะ
อืม อืมข้อยฝันยามใดมันเคยเป๊ะโลด
ค่ะ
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 ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่แล้วมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลุงอ้วนหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะขอบคุณค่
เออ
ค่
ะ
ขอบคุณค่
ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนค่ะ ค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นเฮือนเพิ่นเนาะค่ะเฮือนเพิ่นอยู่บ้านคันเพิ่นฝันเห็นเฮือนหลังนี้ยามใดกะเด็กเพิ่นเข้าบ่พลาดเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็ศูนย์สามแปด หนึ่งสามแปดกับพศเกิด เมียเพิ่นกะ สองห้าศูนย์เก้าอายุเพิ่นกะ ห้าแปดค่ะบ้านเลขที่เพิ่นกะสามสิบแปดหมู่หนึ่งค่ะ ค่ะหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมานนำนำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของลุงอ้วนค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ